เป็นโทษมันก็เป็นโทษ มองเป็นคุณมันก็เป็นคุณ ในคุณและโทษเนี่ยมันคล้ายๆอยู่ด้วยกัน คนโง่ก็จะมองแต่ทุกอย่างเป็นโทษหมดเลย เรื่องอะไรเกิดขึ้นมองแต่โทษว่าเป็นเรื่องไม่ดีทั้งนั้นเรื่องทำให้อารมณ์เสียทั้งหมด แต่คนฉลาดเขามองทุกอย่างเป็นอารมณ์สิ่งที่เสียเสียเนี่ย ย่อยสลายไปรีไซเคิล เอาของเสียเสียเนี่ยมาย่อยเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้หมดอ่ะ เหมือนของเสียเสียเนี่ย <coughs> ที่ของเสียของคนเนี่ย อารมณ์เสียของคนเราก็ย่อยสลาย ทำเป็นปุ๋ย เป็นของดีได้ทั้งหมด มันอยู่ที่เครื่องกรองและวิธีการบริหารจัดการ อันนี้คือการเรียนรู้ ในโลกนี้เขาจะสอนเรา เขาจะเป็นครูผิดครูถูกที่คอยบอกคอยสอนเราให้เราเรียนรู้ตลอดเวลา อย่างว่าลูกหนี้เจ้าหนี้ที่เราพูดตะกี้เนี่ย <coughs> ถ้าฉันดีหมายว่าเขาจะตอบแทนบุญคุณเองถ้าไปทวงเนี่ยมันจะมีปัญหา เหมือนไปทวงหนี้ ลูกหนี้มันจะเกลียดขี้หน้าเรา ไอ้เราไม่ทวงมันก็ไม่ได้ไอ้ไปทวงมันก็อึดอัดมันและอึดอัดเราเวร ได้มามันก็ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายเหมือนไปรีด ไปรีดมันมา โคมันไม่ได้เต็มใจให้เรารีด มันเจ็บมันมันดีดคางบินถ้าเข้าข้างหลังเนี่ย ต้องเข้าข้างข้าง <coughs> คนก็เช่นเดียวกัน <coughs> กตัญญูรู้คุณ <coughs> ลูกชั้นดี ลูกหนี้ชั้นดีต้องมีน้ำใจไมตรี คิดจะตอบแทนบุญคุณผู้อื่นที่มีแล้วแก่ตนโดยเคารพ โดยรักโดยนับถือโดยเต็มใจ <coughs> รักเคารพนับถือโดยความเต็มอกเต็มใจเนี่ยมันเบ่งบานออกมาจากภายในใจเลยมันทำไรมันเนียนไปหมด เพราะเขาเต็มใจ อิ่มใจพอใจภูมิใจ แต่ถ้าถูกบังคับให้ ถูกบังคับให้เอา <coughs> ถูกบังคับให้รับ มันจะทรมาน มนุษย์ที่ดีจะต้องไม่บังคับ จะต้องให้การเต็มใจ เขารับด้วยความเต็มใจผู้รับก็เต็มใจผู้ให้ก็เต็มใจถ้ามันเต็มเนี่ย <coughs> เหมือนน้ำที่มันเต็มฝั่งเต็มฝามันจะซึมเข้าไปในในดิน ต้นไม้ทุกต้นมันจะเขียว ก็แปลว่าเต็มใจ มันเต็ม ความเต็มตื้นความเต็มอิ่มมันจะมีอยู่ในใจ อะไรอะไรที่ดูแล้วมันจะเต็ม ความดีที่เต็มตื้นเต็มอิ่มเต็มใจเนี่ย มันจะเป็นความสุข ถ้าไม่เต็ม มันจะพร่อง คนไม่เต็มบาท กับคนเต็มบาทเนี่ยมันจะต่างกัน คนเต็มบาทคือความสมบูรณ์ คนบริบูรณ์ พูนผล มีความสุขคนไม่บริบูรณ์ไม่พูนผลไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นความเต็มของใจนี่คือเต็มที่จะรับเต็มที่จะให้ เต็มในการ ที่จะจะบริการแต่บริหารจัดการนี่มันเต็ม ไม่ใช่ถูกบังคับให้ทำ ไม่ถูกถูกรีดไถให้ให้ให้ มันจะอิ่ม เหมือนเรามาให้ให้อาจารย์เนี่ย ให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจด้วยความกตัญญูด้วยความรู้คุณอาจารย์ก็ต้อง ให้ด้วยความเมตตาปราณี จะหนักจะเบาอาจารย์ก็เต็มใจให้ ให้ด้วยความ เต็ม ถ้าพร่องไม่มีอะไรจะให้ มันจะทรมานทั้งสองฝ่าย ผู้ให้ก็ทรมาน ผู้ ผู้รับก็ทรมานอย่างนี้ไม่เต็ม ความเต็มอกเต็มใจนี่มนุษย์มันต้องสำคัญมากเลยเต็มใจที่จะให้ด้วยความรู้คุณ ผู้จะรับก็รับด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่รับสักแต่ว่ารับสักแต่ว่า ไม่รับด้วยความเต็มใจ มันมีปัญหาล่ะเหมือนเราพูดกับลูกกับเต้าเรา มันรับด้วยความเต็มใจ ฟังด้วยความเต็มอกเต็มใจในคำพูดเราเราภูมิใจ เราจะให้ก็ให้ด้วยความเต็มใจเราให้ ไม่ใช่ให้ แบบมุ่งร้ายหมายขวัญ แบบพูดจนมันเบื่อหน่ายเราที่ว่าแม่เหนื่อยยากทุกวันเพื่อใครประหยัดให้แม่มั่งแม่เบื่อแล้วก็ไม่ แม่เหนื่อยแม่ยากแม่ลำบากใจเหมือนทวงบุญคุณเหมือนไปบีบบังคับให้มันคับแค้นใจมันเลยหายหิวหายอยาก นั่นก็ต้องดูให้ด้วยความเต็มใจเขาต้องรู้ รู้ว่าเรา ทุกข์ยากลำบากแต่ถ้าเราไปทวง มันจะไม่อยากได้เลย ถึงได้มามันก็ ไม่เต็มใจ เพราะคนให้ก็ไม่เต็มใจจะให้ ให้แล้วแถงถงบุญคุณอีก กดดันอีกเข้าใจว่าดีนะเหมือนจะไปสอนเขาแต่ไม่สอนไม่ใช่เวลาไง เวลาที่เราให้ไม่ใช่เวลาที่ไปสอนเขา ไปสอนเวลาที่ให้ปุ๊บมันไปทวงบุญคุณเลยไปบังคับขู่เข็นเนี่ย เท่านี้เรามันมันเลยไม่เห็นไม่เห็นคุณค่าแล้ว มันแถบแกงกดดันต่อต้านนะครับคนเราก็เช่นเดียวกัน ให้ ให้ด้วยความเมตตาปราณี ก็ให้ด้วยความบ่นจุกจิกจู้จี้ขี้เหนียวขี้ถี่มันต่างกันเนี่ย ก็ขี้เหนียวขี้ถี่ด้วยความไม่เต็มเนี่ยมันจะคับแค้น แค้นในใจคนรับน่ะมันแค้นคนให้ก็แค้น ขอแบมือแต่ขอแต่ขอแต่ขอทำอะไรก็ไม่ทำกูเหนื่อยกูยากกูลำบากทุกวันเนี่ยเพื่อใครมึงดูเบ้างไหมประหยัดให้กูเบ้าง กูเหนื่อยกูลำบาก ให้ไปบ่นไปฟึดฟัดไปทั้งคนให้ทั้งคนรับฟึดฟัดทั้งคู่ ไม่มีบุญคุณอะไรดอกเสียเวลาโพด อย่างเงี้ย อะไรที่ตาแสนพูดอ่ะ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาคนละบาทสองบาทพุทธรูปของเราไฟไหม้แล้วเราต้องมาช่วยกันไปพูด ไปพูดบีบคั้นเขา ไปพูด บีบบังคับให้เขาให้เขาก็ มองเลิกลักเลิกลักเลิกลักเออ เองเนาะนี่ยืนอยู่นี่ถ้าเองไม่ให้เสียหนาเองจะว่าเองไม่ใช่เศรษฐีเดินไปสักหน่อยเถอะ ปะมีแต่แบ่งพัน แบ่ง ยี่สิบมีร้อย งุบงับงุบงับให้ด้วยความไม่เต็มใจแต่ว่าแต่พูดรีดไถอ่ะ ไอ้คนพูดก็เข้าใจเองเป็นบุญใหญ่นะ ที่ไหนไปรีดไถเขาอ่ะ <coughs> บุญเนี่ย ทำไมพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันเป็นการอึดอัดคนที่ไม่ทำเหมือนกับประกาศ อ่าโยมมาหนึ่งร้อยโยมมีหนึ่งร้อย โยม โยมดำหนึ่งร้อยโยมหนึ่งร้อย มี มียายศรียังไม่ได้ให้เอ๊ะบ้านเองยังไม่ให้เลยพูดเรียบไปเรียบมาฝั่งนู่นฝั่งนี้เอ๊ะบ้านยายศรียังไม่เห็นให้ ยายศรีแกอยู่ตรงกลางอ่ะทำไมแกไม่ตักร้อยเนาะ ยายศรีแกได้ยินก็ ลูกหลานแม่แม่ คนอื่นก็ให้มาแล้วบ้านเองเนี่ยยังไม่ให้เลยเออเออเขาให้เท่าไรหือ ร้อยหนึ่งแม่เออมึงเอาไปสักร้อยไปนั่นอยู่ใต้หมอนแม่อย่างนั้น เครียดอ่ะให้ด้วยความคับแค้น อย่างนี้ไม่เต็มใจ เต็ม ก็ก็เสียงมันมาแล้วเนี่ยมันมันกระแทกแดกดันทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่เต็มอกเต็มใจเลยเลย ใจไม่เต็มไม่เบิกบานทั้งนั้นโอ้ย แม่แม่ หวยมาแล้วเฮ้ย ซื้อหาแล้วเราทำบุญไปแล้วขวดผีไปแล้วทุกที ซื้อหวยก็ไม่ได้ เครียดอ่ะ เป็นกุศลเลยหรอก เพราะมันไม่ได้เต็มใจ นี่พูดถึงตัวอย่างให้ดู ถ้าเต็มใจมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเขาให้มากให้น้อยเขาจะเต็มใจของเขามันเบ่งบานออกมามันบริสุทธิ์ผุดผ่องมันสะอาด กายวาจาจิตมันสะอาดหมด มันดูสบายอ่ะ ดูทำอะไรก็สบายมันเต็มอกเต็มใจมันสบายอกสบายใจมันทำด้วยความ เต็มตื้นในใจมันก็อิ่มใจ แต่ทำกระพร่องกระแพร่งกระแพร่งกระพร่อง มันไม่อิ่มหรอก มีแต่ความคัดเคืองคัดข้องขุ่นมัวเศร้าหมองในใจบุญมันก็เลยไม่เต็มเปี่ยม ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนที่พระสวดนั้นห้วงน้ำที่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มได้ฉันใด ห้วงน้ำที่เต็มหมายเต็มใจนั่นเอง ห้วงน้ำที่เต็มแล้วเต็มฝั่งเนี่ยมันน้ำมูล น้ำชีมันเต็มฝั่ง มันก็ซึมก็ไปสองข้างทางต้นมงต้นไม้เลาะๆฝั่งอ่ะฉ่ำชื่นหมดอ่ะ ท่านว่ายะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสาครัง ห้วงน้ำที่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มได้ฉันใด ห้วงบุญกุศลที่มนุษย์อุทิศแก่โลกนี้แล้วย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วในฉันนั้น เขาเป็นห้วงใจที่เต็มก่อน ถ้าเต็มใจเมื่อไหร่ น้อมอุทิศส่วนกุศลญาติทั้งหลายเมื่อรู้ข่าวทำความดีก็อนุโมทนาเองเถิด น้ำมันเต็มมันก็ซึมเข้าไปเองอ่ะ ญาติทั้งหลายอันรู้ข่าวทำความดีก็อนุโมทนาสาธุการ อันนี้แปลว่าเขาเต็ม เขาก็เต็มใจที่จะรับบุญของญาติญาติทั้งหลายก็เต็มใจอุทิศเพื่อเขา มันเต็มเลย ได้ทำที่ที่เต็มใจพระที่เต็มใจ อุทิศส่วนกุศลก็เต็มใจ ผู้รับก็เต็มใจจะรับด้วยความเต็มใจเมื่อรู้ข่าวทำความดีของญาติแล้ว บุญทั้งหลายก็เป็นเสบียงหนุนเนื่อง ให้เขาต่อไป จึงว่าเต็มไป เหมือนเอาของใส่เต็มรถไปเยี่ยมญาติญาติก็ของใส่เต็มรถถ่ายเต็มรถไปอย่างเงี้ย เขาเต็ม แต่ถ้าไม่เต็ม มีปัญหาแหละ ไปเที่ยวแผ่เรี่ยรายขอเขาทำบุญเนี่ยมีแต่เหล่ายาปลาปิ้งหมูหมากาไก่ตายร่องเลือดซ่านนี่ไม่เต็ม มีแต่บาปส่งไปเขาก็ไม่รับแล้ว เพราะฉะนั้นบุญหรือบาปมันอยู่ที่ความเต็มบาปก็เต็มบุญก็เต็ม มันอยู่ที่ว่ามันจะเต็มแบบไหนใจมนุษย์ พร้อมที่จะรับทั้งบุญและบาป ถ้าทำบาปมากๆมันก็เต็มไปด้วยบาป ถ้า มีแต่ความอิ่มใจมันก็เต็มไปด้วยบุญกุศลก็คือความฉลาดเนี่ยคือความเต็มนั่นแหละ คือทุกอย่างสามารถย่อยสลายได้หมดไอ้เรื่องไม่ดีไม่ดีเนี่ยเราย่อยให้เป็นปัญหาเป็นเป็นดีซะเป็นกุศลซะเป็นฉลาดซะ เป็นรุ่งเป็นเรืองเป็นจำเริญเป็นปัญญาเสียง่ายนิดเดียว เรื่องอะไรอะไรที่เลวๆในโลกอ่ะ <coughs> ถ้าเรารู้จักย่อยสลายมันเป็นวิกฤต แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้แปลงมัน เขายังเอาของเสียๆมาทำเป็นพลังงานไฟฟ้าไหม ของไม่ดีเขายังเอามาทำทำของดีได้เราก็ย่อยของเลวๆให้เป็นของดีได้เพราะนั้นมนุษย์เรียนรู้ แล้วจะฉลาดขึ้นไม่ใช่ฉลาดที่อื่นหรอกฉลาดในการเรียนรู้ในโลกนี้เอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิชตุ สเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพีติโยวิบัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสัญจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง อืม